4 วิธีเช็คกางเกงช้างของแท้นะคะ รู้เอาไว้จะได้ไม่โดนจกตาค่ะ จาก softpower นะคะก็กลายไปเป็นดราม่าระดับชาติไปได้นะคะ ในกรณีกางเกงช้างค่ะหนึ่ง item ที่ชาวต่างชาติเนี่ยเขาชื่นชอบเป็นอย่างมากเลย จนรัฐบาลเนี่ยก็พยายามจะผลักดันให้เป็นหนึ่งใน softpower ในด้านเครื่องแต่งกายค่ะ แต่ว่าตอนนี้กลับกลายเป็นดราม่าซะงั้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่น่าตกใจเนี่ยพบว่ากางเกงช้างที่ขายในบ้านเราค่ะคุณผู้ชม มีการผลิตมาจากประเทศจีน แล้วก็ขายดีในตลาดไทยนะคะ มีราคาขายส่งถูกมากๆเลย ตัวละ 25-30 บาทเท่านั้นเองทำให้หลายคนเนี่ยก็เลยเริ่มเป็นห่วงค่ะว่ามันจะมีการฉกฉวยโอกาสทางด้านการค้าเกิดขึ้นนะคะ แล้วอาจจะส่งผลกระทบไปถึงผู้ผลิตกางเกงช้างในประเทศไทยด้วย ก็ถือว่าต้นตำรับของแท้นั้นนะคะ กับของก๊อปปี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีมาตรฐานแล้วก็มีการดูอยู่นะคะ วันนี้ค่ะเราก็เลยจะมาสอนดู กางเกงช้างว่าแบบไหนเนี่ยเป็นของไทยแท้ๆกับแบบไหนเป็นของก๊อปปี้นะคะ รู้เอาไว้เนี่ยพอเวลาซื้อจะได้ไม่เจ็บช้ำน้ำใจนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะหลายๆรายเนี่ยเขาก็มีการจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาแล้วด้วยนะคะ เป็นทรัพย์สินทางปัญญาโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็กรมศุลกากรเนี่ยเขาผนึกกำลังกันค่ะ ช่วยเข้ามาดูแลในด้านนี้นะคะ แล้วที่ผ่านมาที่บอกว่ามันมีดราม่าเนี่ยขายกันตัวละ 25-30 บาทเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยมีคนเนี่ยเขาอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าฉันไม่อยากจะถูกหลอกเนี่ยฉันจะต้องทำยังไงถึงจะได้ของแท้มาดังนั้นนะคะวันนี้ค่ะเราก็เลยมี 4 วิธีดูกางเกงช้างนะคะ แบบไหนของจริงของแท้ โดยวิธีการนี้นะคะต้องบอกว่าเอาเครดิตนะคะมาจากผู้ผลิตเองเลยนะคะ ชื่อว่าคุณกิ่งการสมรนะคะ เธอเป็นกรรมการผู้จัดการโรงงานชินรดากาเมนต์นะคะ เป็นเจ้าใหญ่เลยที่ผลิตกางเกงช้างในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ออกมาสอนวิธีดูกางเกงช้างให้ โดยเธอบอกว่ายิ่งกระแสมาแรงเนี่ยแล้วไปเจอกางเกงช้างก๊อปปี้เนี่ยเธอไม่หวั่นใจเลยนะ เพราะว่ายอดขายของเธอตอนนี้มันก็เพิ่มขึ้นนี่ ของก๊อปปี้ไม่ได้มาตรฐานไม่ได้กระเทือนมาถึงของของเธอเลยค่ะหนำซ้ำยังทำให้สินค้าเธอเนี่ยขายดิบขายดีในช่วงที่มีกระแสมานะคะ เหตุผลก็เพราะว่าของเธอนั้นแตกต่างจากที่อื่นๆค่ะ ซึ่งดูได้ดังนี้ค่ะ ก็คือข้อ 1 ของแท้ดูจากเนื้อผ้าค่ะ เนื้อผ้าของไทยนั้นจะใช้ผ้าสปันไทยค่ะ ที่สวมใส่แล้วเย็นสบายแล้วก็มีความพลิ้วมานานนับ 10 ปีนะคะ ต่างจากสินค้าอื่นๆที่ใช้เนื้อผ้าไม่เหมือนกันค่ะ เวลาโดนลมมันก็เลยไม่พลิ้วนั่นเองนะคะ ข้อ 2 ค่ะ การออกแบบลวดลายค่ะ ก็คือของเธอเนี่ยมันจะเป็นลาย ช้างเนี่ยจะต้องเอาเท้าจิ้มลงพื้นเสมอนะคะ จะไม่มีช้างตัวไหนที่หงายท้องค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามองแต่ไกลแล้วเห็นช้างมันหงายท้องนะคะ ผิดนะคะ ไม่ซื้อเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะจะไม่ได้มาตรฐานนั่นเอง ข้อ 3 นะคะก็คือการวางลายที่ขาค่ะ ช้างเนี่ยระหว่างขาซ้ายกับขาขวาเนี่ยมันจะตรงกันนะคะ ลายต่างๆ แถบต่างๆ มันก็จะตรงกันค่ะ มันก็เลยจะไม่มีปัญหาเรื่องของลายที่มันเหลื่อมล้ำกันนั่นเองค่ะ ดูสวยงามนะคะ เท่ากันพอดีนะคะ ข้อ 4 ค่ะ ดูที่การตัดเย็บนะคะ ซึ่งการตัดเย็บนั้นนะคะ ของไทยเราจะเป็นแบบตะเข็บคู่ แล้วก็มีการตัดเย็บที่ประณีตค่ะ และเนี่ยแหละค่ะ การตัดเย็บที่ประณีตตะเข็บคู่แบบนี้มันก็เลยเป็นจุดสำคัญ เพราะว่าสินค้าอื่นน่ะเขามีแค่ตะเข็บเดียวค่ะ เลยทำให้ของไทยมันมีความทนทานใช้ได้นานไม่ขาดง่ายค่ะ โดยเธอบอกว่าทุกวันนี้นะคะ ที่โรงงานเนี่ยจะออกแบบลวดลายเอาไว้มากมายหลากหลายค่ะ 200 ลายเลยนะคะ แล้วก็ยังมีสีสันให้เลือกมากมายด้วยนะคะ ซึ่งกางเกงช้างเนี่ยได้รับความนิยมทั้งชาวไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติ โด่งดังจนทั่วโลกรู้จักเลย ตอนนี้ก็กลายเป็นเอกลักษณ์เครื่องแต่งกายไทยไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้เธอฝากไปถึงรัฐบาลด้วยค่ะว่าอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยช่วยสนับสนุนหน่อยนะคะ ให้จริงจังนิดนึงแล้วก็ต่อเนื่องด้วย ไม่ใช่พอกระแสเงียบแล้วก็แผ่วไปนะ อยากจะให้ผลักดันให้กางเกงช้างเนี่ยมันเป็นหนึ่งใน softpower ของไทยที่มันจะได้ส่งผลดีกับเศรษฐกิจของประเทศด้วยค่ะ